ใครเป็น team lead ปะ
เอ ที โฟร์
ใครเป็น team lead อะ
จิมสตรีทกับนาธาน
เช็คเกียร์ลูกทีมเลย
เอ้ยจัดของเสร็จยัง
ถ้า A ถ้า เอ ที ขอเอถ้า เอ ที ยิงไม่โดนก็เนี่ยเดี๋ยวเรามีมือระเบิดให้
โอเคครับภารกิจของเรานะครับคือช่วยเหลือ กองกำลัง แอฟริกาที่อยู่ที่ปามาทาโร่ครับที่กิจ หนึ่งศูนย์ศูนย์ศูนย์เจ็ดเก้านะครับตอนนี้กำลังปะทะหนักกับกลุ่มโบโกฮาราม ภารกิจของเราคือเข้าไปช่วยเหลือเออแล้วก็ป้องกันพื้นที่ นะครับ รถออกไปสองคันจัดรถให้เรียบร้อยแล้วก็ เตรียมไปเข้าไปช่วยเขา แค่นี้แหละ แบ่งรถไปสักสองคัน
ไป
น่าจะพอ
จังครับไปช่วยในเมืองใช่ไหมฮะ
ถูกต้องครับตามกิจที่เป็นสี่เหลี่ยมตรงนี้เลยในแผนที่
ไปช่วยพลเรือนหรือว่าไปช่วย
ไปช่วยคุ้มกันเมืองครับ
เอาระเบิดไป ยิงไว้ในรถ
อ๋อแสดงว่าเมืองไม่มีทหาร
มีหมายถึงว่าเขาปะทะกันอยู่แล้วเราต้องเข้าไปช่วย
เราต้องเอารถไป
แล้วในเมืองมีพลเรือนไหม
คาดว่ามีขอให้คาดว่ามีก่อน
อ๋อเมื่อกี้ได้อันนี้ใหม่เหรอคงไม่ได้รับตุ้มตามหรอ
เออมีรถมาข้างหน้าชะลอหน่อย เราไม่ทราบรถอะไรขี่มาเร็วพอสมควรเป็นรถตู้
คาร์บอมปะ
ออกขวาเลย
เร็วมาก
รถตู้พยาบาล
โอเคพยาบาล
มีรถไม่ทราบว่าเป็นคอนแทคของอะไรรถสีแดงปะออกซ้ายไปขวา ออกขวาหน่อย
ขวา
เขาจอดปะ
คอนวอยคงหนึ่ง ใส่หน้ากาก
เล็งไว้เดี๋ยวที่เหลือดูรอบๆนะป่าทางเซา
หาเรื่องว่ะ
เฮ้ยมันอยากมันอยากเอาอ่ะมันอยากเอาอ่ะ
คืออะไร
ออกห่างรถคันสีแดงนะ
มันอยากลองว่ะมันอยากลองว่ะ
มันพูดเหรอ
มันพิมพ์
มันบอกว่าอยากสู้
อ๋อ
มันบอกว่ามองหน้า
รถคันสีแดงละ
โอเค เดี๋ยวคอยจับตามองครับผมรับทราบเดี๋ยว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 แคนคอยดูสีกระบะเอง ที่เหลือดูมุมอื่นเลย
จากที่แปลเขาด่าเราฟักยูเมกัน
ครับ ไอ้พวกนี้
อยากชิมลูกเกดหน่อยไหมล่ะ
นี่
ไอ้พวกนี้กล้ามันยอดจริง
บอมบอมบอม
ข้างหน้า สแกนหายเลยพี่
ทางขวาทางขวาทางขวาเราขวารถเรา ทิศเวสทิศเวสทิศเวส
สองสี่ศูนย์สองสี่ศูนย์
ทางเวสอ่ะยิงเลยยิงเลยยิงเลยเวสเวส เดี๋ยว
เดี๋ยวเพิ่งนะรอรอคนละคำสั่ง
ซ้ายเข้าไปเนี่ย ซ้ายเข้าซ้ายเข้าไอ้ข้างหลังดูซ้ายนะ
ถอยถอยถอยซีน่าซีน่าถอยซีน่าถอย
ดูซ้ายเลย
หันซ้ายหันซ้ายยิงเลย
นั่นแหละ แต่เลยอีทอีทข้างในอ่ะ
อีทหนึ่งสองหนึ่ง
ไม่ต้องข้าม
จัดการเลยตอนนี้ รถฮักกี้กำลังจัดการทางขวาอยู่เอาฝั่งนี้กำลังคุมทางขวาอยู่
ก๊อปปี้ครับ
ถอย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 หลังถอยหลัง
ถ้าเราลงรถตอนนี้โดนประกบแซนด์วิชผมรถนะ
อยู่ในรถเลยนะ gunner cover รถยิงไปละ
เฮ้ย
อาร์พีจี
ขยับหน่อย
เจอละเจอละเจอละ หนึ่งเออเฮีย
ตอนนี้
รายงานฐานะ
คันเราโดน อาร์ พี จี แตกแตกแตก
รถระเบิดข้างหลังรถระเบิด ลงจากรถลงจากรถ
คันสองระเบิดแล้ว มีใครเป็นไรบ้างตอนนี้เช็คชื่อเลยคันสอง
ตีหน้าอยู่เจ็ดนะ
เน็กอยู่
ไวเปอร์อยู่
อารอสอยู่
ตอนนี้เคดาวเห็นศพเคแล้ว กำลังลาก คาร์ลอสคาร์ลอสถอยหลังมาหาขอนไม้ คาร์ลอสมานี่คาร์ลอส ลงมาลงมา
ลงก็ต้องลงแล้วว่ะลงก็ลง
คาร์ลอสคาลงมาคาลงมา
ออจีตั้งแนว
Enemy fire.
โอเคค่อยๆคลานลงไปคาร์ลอสตี ไพโลกินติดอยู่เปล่า ยังหาไม่เจออีกสองกิมติดกับไพโล คาร์ลอส cover ไว้นะเดี๋ยวผมดูอาการของเคก่อน พันสอง
ศูนย์เจ็ดสอง
พันสองมีใครเจอไพโลกับกิมติดไหม
Negative
แบริ่งเจ็ดสอง
มาเพื่อนขอโทษเพื่อน
โอ้โหไป
ครับครับ
เฮ้ย